ชื่อของเซนไดว้าว เห็นปะเห็นปะมันแตกจริงด้วยเห็นปะหนึ่งสองสามเย้ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เอิร์ธก็กำลังข้ามแยกชิบูย่านะคะ ตอนนี้คนน้อยมากเพราะว่าเพิ่งจะหกโมงครึ่งเองนะคะ แล้วก็เป็นวันเสาร์ด้วย วันนี้เราจะไปเที่ยวกันค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเอิร์ธจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ จริงๆก็น่าจะรู้ตั้งแต่ชื่อคลิปแล้วแหละแต่ว่าไป ลุ้นค่ะลุ้นทำเป็นลุ้น <laughs> อันนี้เป็นที่ที่เรามาเช่ารถบ่อยๆนะคะ เป็น Nippon Rental Car ที่สาขาชิบูย่า หนักมาก อุ๊บ ก็ต้องเช็ครถก่อน เขาก็มาติดตั้งเอ่อ อี ที ซี card หรือว่าบัตรทางด่วนให้แล้วนะคะ ที่นี่ก็คือทางด่วนเนี่ย มันจะติดอัตโนมัติเวลาเราขับรถผ่าน เพราะฉะนั้นก็ต้องเซ็ตเข้าไปในเครื่อง ตอนนี้ก็ให้เขาเช็ครถกันก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมากินร้านทงคัตสึที่พี่อู๋หามาให้นะคะ เดี๋ยวให้ดูสภาพร้าน
พูดซะสภาพร้านให้ดูบรรยากาศสิคะ
สภาพร้านก็ดูดิ มันทำไมเป็นบ้านคนกับเป็นร้านรวมกัน แต่เขาเขียนว่าเปิดอยู่นะอ่ะไป
แล้วคือ ร้านเปิดไม่เท่าไหร่ คนมากินอ่ะ
เออ คนมากินมีหกคนนะคะวันนี้ อ่าโอเคอยู่นะ โอ้ยร้านแบบ so local มากๆ ดูเมนูสิ
Self-service เนี่ย
ก็คือทอดเองใช่ปะ
โอ้ย
เขาเขาบอกว่าเปิดอยู่นะ นั่งเลยนั่งเลย
ผมไม่
เมนูน่าจะมีอยู่แค่บนนั้นอ๋อนี่ก็มี บังยะ
ยูช่วยชิมหน่อยดีว่าอันนี้คืออะไรอ่ะดำๆอ่ะ
กาแฟไงอะเดี๋ยวนะพี่นี่ถ่าย
ใช่เหรอซ้ำ น้ำเฉาก๊วยป้า
พี่อู๋บอกว่าน้ำเนี้ยเป็นน้ำอะไรพี่อู๋ใช้ว่าเฉาก๊วยเฉาก๊วยนะสามร้อยเยน
เฉาก๊วย ไม่
แต่นี่เดาว่ากาแฟดำ สามร้อยเยนใช่
ไม่
อะไรเมื่อกี้ยังสามร้อยเยนเลย
ไม่ใช่กาแฟ ยังไม่ใช่กาแฟ ไม่บอก
เฉาแฟ เมื่อกี้ยังไม่ได้แนะนำตัวนะทุกคนนี่ชื่อเอิร์ธนี่ฟิลลี่ใช่ไหมคะเคยออกเคยออกกล้องไปแล้วแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะแนะนำตัวละครเพิ่มนะคะขอเริ่มจากคนโน้นนะคะ
น่าสนใจสุด
<laughs> เออชื่อน้องเจนะคะเออไม่ต้องบอกก็พอจะเดาได้ว่าน้องมีความสนใจด้านไหนเป็นพิเศษนะคะ <laughs> แล้วก็คนนี้ค่ะคนนี้ชื่อพันนะคะแล้วก็นี่ชื่อคุ้มนะคะแล้วก็อีกคนนึงหายไปไหนละ
นู่นค่ะ
ชื่ออะไรคะคนนั้นอะ
ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าสนใจด้านไหน
<laughs> พี่อูนะคะคนนี้
ชื่ออูชานนท์ครับ
โอ้โห สามารถพรีเอ่อแก้วสตาร์บัคได้นะคะ พี่อูรีวิวหน่อย
อ่า ค่อนข้างหวาน รอเล่นรอเล่นอร่อยครับอร่อยอร่อยอร่อย
<laughs> แต่อร่อยใช่ปะ อร่อยอร่อย อ่ะเดี๋ยวให้ location ร้านนะคะ
ใช้คุณก็ได้
เออเอาชื่อร้านอยู่ตรงไหนอันนี้
อะไรของคุณ
Banya Bento นี่ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็กำลังจะเดินไปดูปราสาทที่มันอยู่ใกล้ๆกัน
นะกูอาจจะแค่แบบ
มีอยู่ตรงนี้
เป็นอีกประเทศหนึ่งแต่ว่ามึงอยู่ภายใต้การปกครองของกูนะ
มันเป็นปลา มันเป็นมังกรปลาครับ
เออ
มันคือสิ่งที่เขาเอาไว้สร้างเพื่อกันไฟ เพราะว่าหนึ่งในสิ่งที่ทำลายปราสาทญี่ปุ่นมากที่สุดก็คือ ไฟไหม้ฟ้าผ่าบ้างโดนเผาบ้าง แต่หลักๆคือโดนเผา เขาบอกว่าอันนี้เหมือนเครื่องรางกันไฟไหม้
เนี่ยถ้าเราไปแตะเขาเรียกว่าอะไรรู้ป่ะแตะเนี่ย
แตะปราสาทเหรอ
เออ
ถ้าเราไปแตะปราสาท แตะปราสาท touch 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 อะไรฟิลลี่ยอม
เดินวนสักรอบ
ประสาทสัมผัส
ถ้าเราเอามือไปแตะสิ่งเนี้ย
ประสาทสัมผัส
เออ จะเรียกว่าอะไร
อืม
ได้พี่ลี่ได้
ฟิฟิลี่คาสิโดง
ตบมือตบมือ
<laughs> อะไรคือคาสโด
คาสิโตนะคาคาสิโต
ไม่รู้ว่าคิดไม่ไกลมาก ทุกคนสิ่งนี้อร่อยมากเลยอะ
เอาเวอร์ชันนี้
<laughs>
ไม่อร่อย
อร่อย พี่หมูเขาไม่ชอบกินเมลอน ใครที่ชอบกินเมลอนไปซื้อนะคะ อร่อยมาก ให้ดูข้างในแป๊บ นี่ เอาไหนอะกล้องอยู่ไหน ตอนนี้เราก็มาถึงที่ Zao Fox Village กันแล้วนะคะ ฝนตกมาก คือกลิ่นแรกที่ได้กลิ่นก็คือกลิ่นกลิ่นฉี่หมา อันนี้คือกลิ่นฉี่หมา อืม
อย่าทำของหล่นนะครับ มันเอาไปฝังดิน
で、足元まで来てもじっとしてると今度足に噛みついちゃうので、近づいてきたら歩ってください。
はい。
はい、やらないですね。
はい。
はい。はい、どうぞ。はい、放し飼いです。まっすぐ進んでくださいね。
เฮ้ยน่ารัก น่ารักอ่ะ น่ารัก น่ารัก น่ารักจังเลย
ขนมันปุกปุยมากเลยอะหางมันนะ
โอ้ยเต็มเลย โอ้ยเยอะมาก โอ้ยน่ารัก น่ารักอ่ะ ชอบที่มันนอนทับหางตัวเองอ่ะ เป็นหมอนได้เลยอ่ะ น้องวิ่งอ่ะ โอ้ย น่ารัก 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 โอ้ยตัวนี้สีขาว น่ารักอ่ะ ไปไหน ตัวนี้มันนอนขดกันแบบเรียงนอนขดเรียงกันอ่ะหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า
เออมัน
หก เออ
มันกลมมากผมชอบความกลมของการ
เจ็ด
คือเข้าใจแล้วว่าแบบไฟฟอกอะที่แบบมันแบบเป็นสัญลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย
ขน
อ๋อ
คือมันใส่อย่างนี้เลยอะแต่ว่าตัวนี้
เออเนาะ สัญลักษณ์ Firefox อ่ะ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 
ร้องเหมือนลิงเลย
<laughs> นี่คืออะไรอ่ะ ทะเลาะกันเหรอ
ใช่เพราะว่าจริงๆจิ้งจอกอะมันเป็นสัตว์ที่ต้องการพื้นที่ส่วนตัวเยอะ
อ๋อเหรอ
เออแล้วอันนี้มันแบบมันก็ฝืนธรรมชาติมันพอสมควรแต่มันก็เป็นจิ้งจอกเพาะแหละมันก็ไม่ได้เป็นจิ้งจอกธรรมชาติจริงสัญชาตญาณมันชอบอยู่ตัวเดียว
อ๋อ อืม
ถ่ายผมหน่อยถ่ายผมหน่อย
เอาสรุปเจซื้อเหรอ
ไอ้พันกับผมหารกัน
โอ้ย
เห็นไหม
เออมันแย่งกันอ่ะ
เออ
สงสารอ่ะ
ร้องเลยอ่ะ เจขอตัวในท่อหน่อย เอ็นดู
เออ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 
ได้ได้
เฮ้ยอย่าทะเลาะกัน ตัวนู้นนะ ตัวนู้นนะ
โอเค
นี
โอ้โหเร็วมาก
่ โอ้ยตัวนี้นี่พี่นี่
เราอย่ามาแย่งนะ
yes กินแล้ว กินยัง กินยังครับ เฮ้ย นั่นคุ้มปะ คุ้มไปยืนทำอะไรตรงนั้นอะ
ไหนโยนดูดิอีคุ้มจะมารับไหม
คุ้มมาคุ้ม
แย่งกลับมาหาหนึ่ง
ข้อมือ
น่ารัก
เดี๋ยวผู้สาวญี่ปุ่นดีคอมือ เทะ
โอเตะ
โอเตเต
โอเตะ
โอเต
นี่
เออ
ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ
Give me your hand hand yeah
เอ๊ตัวข้างในน่ารักอะ ตามันเป็นขีดขีดอะเห็นว่าเหมือนสี่เหลี่ยมอะ
ตามันออกแบบมาเพื่อมองกว้างคือมันมอง กว้างแต่มันมองลึกไม่ได้เออ
Fish eye fish
อ้าวมาแล้วนะ
อ่ะมา
เอ
มาครับ
๋
มาครับ มา
เฮ้ยนี่มันน้องตัวจริงเลย
เอายาย น่ารัก โอ้ยแต่ตาน่ากลัวจริงเหรอ
มองไกลเหรอ
มันจะมีหลายหลายระดับตั้งแต่แบบเป็นขีดเลยจนถึงแบบเป็นวงรี สังเกตดูว่าอันเนี้ยถึงมันจะกลมแต่มันก็ยังไม่เป็นกลมบล็อกอยู่ดีเห็นปะ
วงรี อ๋อมันตัวผู้กับ
ว้ายน้อง ขอจับหนึ่งที
พอละมั้งเรา
น่ายักษ์น่ายักษ์สรุปเรามาฟาร์มอะไรนะ ฟาร์มแพะ ถึงห้องแล้วค่ะทุกคน รีบเก็บของเดี๋ยวเราจะออกไปกินลิ้นวัวกัน เย้ บ๊ายบาย
ถ้าตึกนี้สวย เอ็น เอช เค
อ๋อ จริงๆในเซนไดตึกสวยๆก็เยอะอยู่นะ เมื่อกี้นี้ผ่านมา โอ้ยเดินผ่านร้านขนมที่เซนไดทำไมน่ากินขนาดนี้ ถึงแล้วร้านนี้
ครับ
สองพัน
สองสี่แผ่นนะคะ
ห้าแผ่นห้าแผ่นโน้ห้าเหมือนกัน
เหรียญ
นี่อร่อยซุปหางวัวอร่อย
มาแล้วอากิวตังของขึ้นชื่อของเซนไดว้าว แล้วก็ซุปหางวัว อันนี้คือหางวัวใช่ไหม
ขอให้คุ้มเขาหั่นมัน
โอเคอิตาดากิมาส อร่อย
พี่ว่าต้องลองมากกว่าหนึ่งร้านอยากรู้ว่ามันรสชาติประมาณ
อืมอร่อยจริง อันนี้เหมือนแค่ย่างเกลือเฉยๆอะ อร่อยไหมมึง จะบอกเลยว่าซุปหางวัวสู้ที่ไทยไม่ได้
เออ
ของไทยเด็ดสุด
เคยกินซุปหางวัวที่ใต้ปะพี่คิดว่ามันเป็นทาเลอ่ะความคิดพี่มันควรจะเป็นทาเล
รู้สึกว่ามันน่าจะมีแบบ
อ๋ออยากได้รสแบบ
ป่ะ
อะไรคือทะเล
ทะเลใช่ไหม
เออทะเล
ทะเล
อันนี้คือแบบซอสอะ
ซอสซอส
อ๋อครับ
เป็นไงพี่อูพี่อู rate หน่อยพี่อู
ถ้าถ้าพูดถึงความ nature แล้วความไม่คาวก็คือประมาณเก้าเต็มสิบ
อ่า
แต่ก็คืออาจจะรสไม่ได้ถูกปากคนไทยมากเพราะคนไทยชอบรสจัดจ้าน
อ่า โอเค
อืม
อืม
รสมันก็เป็นแค่ชิโอะใช่ไหม
อืมคอมเมนต์จริงจังจ้ะ
รสเกลืออย่างเดียว อืมอืมอืม นี่คือกำลังจะหาร้านอื่นต่อใช่ไหม
อืม
แต่ขอเว้นสัก สักหนึ่งวันได้ปะเออ
สักวัน
ไม่ไหวอะ
ไม่ก็คือจะไปกินเลยไงตอนเนี้ย
เอาป่ะถ้าเกิดว่าไปกินเลยเดี๋ยวหนูให้สามร้อย
อ่า
น่าอะไรอ่ะ
ร้านนี้ดังมากนะเนี่ย
ร้านที่เราเดินผ่านเมื่อกี้เนี้ย
อีกไปไหม
ไปไหมไปไหม
ได้หนู
กลับมาร้านขนมเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านนะคะ เพราะว่าดูจากคะแนนรีวิวแล้ว น่าจะอร่อย อุ้ยคนเยอะจริง โอ้ยเราเลือกไม่ถูกอะเอาจริงๆ เข้าใจแล้วว่าทำไมคนเมื่อกี้ถึงนาน คือเราเล็งอันนี้ อันนี้แล้วก็อันนู้นไว้
อันนี้กูจะซื้อกลับไปกินที่
น่าจะเอาสักอัน
คนไทยชอบอะไรวาโรน่า
ใช่
แบรนด์ช็อกโกแลตที่แบบดีมาก
อ่ะโอเค นี่ค่ะ นี่คือไอติมสตรอเบอรี่
สตรอเบอมีหกรส
ว้าว
Mango
โรงแรมแปลก เฮนนะโฮเทล คืนละ เก้าพันแปดร้อย ขอลองเดินเข้าไปดูนิดนึงได้ปะ ทุกคนทิ้งเราแล้วนะคะ ให้เราเข้าไปเจอกับอะไรก็ไม่รู้ นี่เราเข้ามาใน อุ๊ย น่ากลัว ไม่มีใคร เอ้ย ตกใจ ตกใจ เฮ้ย นี่มันเห็นจริง อะไรนั่นคือก้อนอะไรอ่ะ ก้อนอะไรอ่ะ น่ากลัวจัง กลัวนะเนี่ย ออกดีกว่ากลัว เขาไม่มีพนักงานต้อนรับนะ เป็นแบบว่าไข่เอเลี่ยนอยู่ก้อนหนึ่ง
อีกรอบจะไปไปรีวิวซิผมจะตามไปดูด้วย
นั่นน่ะไข่ฟ้าๆที่ลอยๆอยู่อ่ะ มันน่ากลัว ไม่กล้าเดินเข้าไป เอาละครับ ผู้กล้า น้องเจ หน่วยสำรวจเจ กลัว ไม่กล้าเดินเข้าไป เห็นปะเห็นปะมันแตกจริงด้วย เห็นปะ
กลายเป็นผี
อ๋อ
คือโรงแรมแบบไม่ต้องมีแบบคน
ไม่เออไม่ต้องมีพนักงานต้อนรับอะไรเงี้ย ใครสนใจมาพักได้นะคะ เฮนนะโฮเทล
เก้าพันแปดร้อย
แล้วก็ตาย ดาเตะมาซามุเนะ
อ๋อ คนเมื่อกี้ใช่ไหม
ก่อนที่จะ
เจเล่าใหม่ดิอ่ะเล่าใหม่เล่า
เล่าประวัติมาที่มาของพนักงานต้อนรับ
หมายถึงคนซ้ายหรือคนขวา
คนซ้ายเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นสปีชีส์ไหนแต่ว่า
เออ
<laughs>
แต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยเล่าตอนเราไปที่ซากปราสาทเซนไดก็ได้
โอเค เอาไว้ติดตามกันใน อี พี ที่สองอ่ะไม่ อี พี สองก็ อี พี สามนะคะ เอาเป็นว่าติดตามคลิปถัดไปด้วยค่ะ
อ๋อ ตรง